นะครับทีนี้มาดูเรื่องของการส่งบัญชีส่ง นโยบายนะครับพรรคของพรรคการเมืองไปให้กับกกตนะฮะเขาก็ให้ส่งเฉพาะที่ใช้เงินนะครับแต่ว่าหลายพรรคก็ส่งไปหมดเลยส่งกันแบบอะไรก็ใส่ใส่เข้าไปก่อนนะครับ
ครับ
ทีนี้เราไปดูกันหน่อยว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยนะครับหลักๆเนี่ยต้องดูก่อนว่าอันไหน ไปใช้กันในตรงไหนบ้างอยู่ในหมวดไหนบ้างนะครับแล้วก็ตัดได้ตัดไม่ได้เราดูภาพรวมกันก่อนนะครับอันนี้เป็นร่างพระราชบัญญัติของงบปีหกเก้าปีหกเก้าก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ตุลาคมหกแปดจนถึงกันยายนหกเก้านะครับ
ครับ
งบประมาณที่เสนอไปคือ สามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น ล้านบาทนะตัวเลขมันเยอะหน่อยนะครับค่อยๆดูกันนะครับตัวเลขรวมคือ สามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น ล้านบาท พี่เอฟซีดูนะครับอันแรกคืองบกลาง
ครับ
งบกลางเนี่ยนะครับก้อนใหญ่ๆก็คือการรักษาพยาบาลของข้าราชการจะอยู่ในงบนี้แล้วก็งบของการต้อนรับงานพระราช งานพระราชพิธีอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับจะอยู่ในงบคำว่างบกลางเนี่ยนะฮะ งบกลางเนี่ยถ้ารวมๆแล้วเนี่ยแล้วก็รวมรวมไปถึง ไฟไหม้นะครับน้ำท่วมแผ่นดินไหวสึนามิจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ครับ
ก็ต้องมาใช้งบกลางในการไปจัดการดูแลถูกไหมครับจึงต้องไว้ในงบนี้แล้วก็มาเบิกจ่ายกันทีหลังนะฮะ
อืม อืม
งบนี้จะว่ากันจริงๆแล้วก็มากขึ้นทุกๆปีนะครับไปไว้ตรงนี้ค่อนข้างเยอะขึ้นแต่ก็ดูเหมือนว่าจะโอกาสจะตัดลงเนี่ยค่อนข้างไม่ไม่ได้แล้วนะ
ครับ
ไม่ควรจะต้องแตะงบกลางมาก หมวดที่สองกับสามเนี่ยอันเนี้ยที่ถ้ารวมกันแล้วจะจะต้องปรับปรุงปรับได้บ้างนะฮะรายจ่ายของหน่วยรับงบประมาณก็คือกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับมีหนึ่งล้านสี่แสนล้านบาทรายจ่ายบูรณาการของอะไรทั้งหลายนะครับอีก เก้าหมื่นแปดพัน นะฮะ รายจ่ายบุคลากรปรับได้ไหมครับไม่ได้เลยนะครับ อันนี้เงินเดือนเลยนะฮะ แปดแสนสองหมื่น รายจ่ายสำหรับทุนหมุนเวียนก็ปรับไม่ได้ สองแสนเจ็ดหมื่น รายจ่ายชำระหนี้ภาครัฐนะที่ สองปีที่แล้ว เอาไปใช้ดิจิทัลวอลเล็ตไงฮะ
อืม
เห็นไหมล้วงเนี่ยชำระหนี้ภาครัฐทั้งหลายกับห้าธนาคารเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น ไม่ควรจะปรับเลยนะครับเพราะเป็นวินัยการเงินการคลังรายจ่ายเพื่อชดใช้เงินคงคลังอีก หนึ่งแสนสองหมื่น นะฮะเพราะฉะนั้นตัวเลขจริงๆที่น่าจะปรับได้เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่ง หนึ่งล้านห้าแสนก็คือเบอร์สองกับเบอร์สามรวมกันประมาณหนึ่งล้านห้าแสนล้านบาทจากสามล้านเจ็ด ดังนั้นจริงๆแล้วถ้าจะดูว่าพรรคการเมืองเสนอนโยบายมาอย่างมีเหตุมีผลหรือไม่ ใครเสนอทะลุล้านกว่าๆเนี่ย ต้องถามเลยว่าคุณจะเอาเงินตรงไหนมาใช้
ครับ
นะใครเสนอเกินล้านห้าแล้วกัน
อืม อืม
นะฮะ คุณต้องเก็บงบเก็บภาษีเพิ่มขึ้นไหมล่ะ
แน่นอน
หรือคุณจะเอาเงินไปจากไหนอันนี้คุณต้องไปตอบกกตนะ
แน่ แน่นอน
นะฮะทีนี้วันนี้เรามาดูของพรรคประชาชนนะครับเมื่อวานนี้เราดูของทาง พรรค เมื่อวานเราดูของพรรคอะไรไปนะ พรรคเพื่อไทยเออใช่แหมขอบคุณมากเห็นไหม <laughs> วันเดียวลืมเลย มาดูพรรคประชาชนวันนี้ พรรคประชาชนนำเสนอ เจ็ดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านครับ นะครับ ไปดูนะครับพรรคประชาชนนะไหวไหม อันที่หนึ่งนะฮะเรื่องที่หนึ่งปฏิรูประบบให้บริการสุขภาพนะครับทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดขอตั้งเอาไว้ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้าน อันที่สองเพิ่มศักยภาพการให้บริการดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยระยะยาวระยะกลางประคับประคองอะไรทั้งหลายเนี่ยอสมด้วยนะฮะ สี่หมื่นห้าพัน ล้านนะกรอบที่สองนะครับ บอกว่าใช้การบริหารงานแผ่นดินตามปกตินะ โอ้ คุณทำได้จริงป่ะเนี่ยนะคุณบอกคุณใช้บริหารงานแผ่นดินตามปกตินะ เรื่องที่สามจัดการขยะและเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านนะฮะ มาต่อมานะครับแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศอีก สี่พันห้าร้อย ล้านนะครับดูแลสวัสดิภาพสัตว์ป่าสัตว์เลี้ยงสัตว์จรอีก หนึ่งพัน ล้าน จัดการที่ดินให้เป็นระบบเดียวอีก สามพัน ล้านนะครับเพิ่มเงินอุดหนุนเด็กจัดทำศูนย์เด็กเลี้ยงเด็กที่มีคุณภาพ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาทต่อปีนะครับเพิ่มเบี้ยคนพิการ สามหมื่นสี่พัน ล้านบาท สวัสดิการเพื่อความเท่าเทียมทางเพศอีก สามพันห้าร้อย ล้านครับ จัดการที่อยู่อาศัยทั้งระบบ สามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ ล้าน บริหารจัดการอุปสงค์อุปทานรายสินค้าอีก สี่พัน ล้านลดต้นทุนการเกษตรอีก สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับ ไป ห้าจุดสาม แล้วนะครับแก้ปัญหาหนี้เกษตรนะครับอีก สี่พัน ล้าน พัฒนาผู้ประกอบการผู้ให้บริการทางการเกษตรรุ่นใหม่อีก หนึ่งพัน ล้านเงินทุนสนับสนุนการจัดการลุ่มน้ำย่อยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีก หกหมื่น ล้านนะ เรียนฟรีเพิ่มงบประมาณรายหัวค่าอาหารและนมให้นักเรียนอีก หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านแจกคูปองการเรียนรู้พัฒนาแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านพัฒนาจัดการโรงเรียนทุกขนาดอาชีวะนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านเพิ่มการเข้าถึงการศึกษาระดับอุดมศึกษาอุดหนุนค่าสมัครสอบ สามร้อยยี่สิบ ล้านอันนี้ ที แคส ที แคส ไปหาเสียงกับเด็กนะฮะ ทำให้กองทัพมีความทันสมัย สี่พัน ล้านนะ Offset Policy นะฮะ ทำให้กองทัพมีประสิทธิภาพแก้ปัญหาหนี้สินทหารอีกหกร้อยหกสิบห้าล้านโอ้โหแล้วคุยว่าจะดูแลเยอะแยะป้องกันจัดการสาธารณภัยผ่านการบัญชาการอย่างเป็นระบบอีก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านแก้ไขมลพิษทางน้ำข้ามแดนสร้างความมั่นคงทางแร่อีก สามพัน ล้าน จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อันนี้ใส่ในงบเลยครั้งละ สามพัน ล้านครับ อ่าเห็นไหมถ้าเรากาไม่เอานะไม่แก้ไขเราเราไม่ยกร่างใหม่ประหยัดได้เลยครับพรรคประชาชนแล้วคุณต้องยอมรับนะว่าถ้าคนจำนวนมากนะออกไปทำประชามติแล้วไม่ยอมแก้ไขเราไม่เราไม่ก้างใหม่ไม่แก้ไขเอาใหม่เราไม่ยกร่างใหม่เราให้ไปแก้ไขรายมาตราเราจะประหยัดไปได้ปีละ สามพัน ล้านนะฮะต่อครั้งนะครับการปรับโครงสร้างพลังงานที่เป็นธรรมลงทุนเพื่อปรับโครงสร้างพลังงานอีก ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านนี่ ใช้บริหารงบประมาณปกติด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าอาจจะเลือกการใช้ร่วมกันลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนนะ เมกะโปรเจกต์ยกระดับคุณภาพชีวิตทั่วไทย สร้างพื้นฐานอะไรต่างๆนะครับอีกแสนสามหมื่นล้านโอ้โหอันนี้ต้องดูเลยนะ แสนสามหมื่นล้านจะทำแล้วจะได้อะไร นะครับ แล้วคุณจะใช้งบประมาณยังไง ใช้งบประมาณสูงต้องใช้เวลาในการดำเนินงานที่ต่อเนื่องสูงอาจเสี่ยงที่จะลงทุนล่าช้าจากปัญหาทางการเมือง เขาเขียนอย่างนี้นะครับ สิบสองจุดสอง ระบบคมนาคมที่ทั่วถึงเป็นธรรมนะครับอีก หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ล้านครับ ยกระดับธุรกิจไทยนะครับอีกสองร้อย สองร้อยล้านยกระดับทักษะแรงงานอีก สองหมื่น ล้าน ยกระดับ เอส เอ็ม อี นะครับสร้างแต้มต่อด้วยคนละครึ่งและหวยใบเสร็จนี่ใช้เงินเท่าไหร่ สองหมื่นสี่พัน ล้านนะฮะ นะครับ ยก เอส เอ็ม อี และหวยใบเสร็จ สองหมื่นสี่พัน ล้าน บริหารงบประมาณแผ่นดินปกติด้วยนะครับแล้วบอกให้สำนักงานสลากกินแบ่ง ได้รับ อาจจะกรณีที่สลากกินแบ่งได้รับผลกระทบแล้วจะชดเชยให้ สินเชื่อสร้างตัว เอส เอ็ม อี นะครับกองทุนเพิ่มผลผลิต เอส เอ็ม อี สี่หมื่นห้าพัน ล้าน กระตุ้นกำลังซื้อนะครับภาคอุตสาหกรรมคนละครึ่ง อีก หนึ่งหมื่น ล้าน อืม นะอีก หนึ่งหมื่น ล้านอันนี้แยกกันมานะครับ แยกกันมาจากหวยใบเสร็จนะฮะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวทั้งระยะสั้นระยะยาวอีก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับเคลื่อนเศรษฐกิจสนับสนุนกีฬาอาชีพอีกแปดร้อยล้านยกระดับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สองพัน ล้านนะครับรวมทั้งหมดของพรรคประชาชน เจ็ดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านครับ เอาละครับก็คงต้องไปตรวจการบ้านกันอยู่นะครับว่า จริงๆแล้วถ้าถ้าบอกว่าบอกกลางๆกลมๆนะกลมแบบง่ายๆว่าก็บริหารงบประมาณแผ่นดินปกติอะค่ะ เชื่อได้ไหมอะ เชื่อได้ไหม
ครับ
บริหารแผ่นดินปกติกันอีก เจ็ดแสนสี่หมื่น ล้านโอเคอ่าวันนี้ก็มาดูที่พรรคประชาชนก่อนเดี๋ยวค่อยไปดู มีเวลาไหมทางเลือกใหม่อ่ะดูเลยก็ได้ทางเลือกใหม่ ทางเลือกใหม่ก็คือเต้มงคลกิจนะครับ ดูความมหัศจรรย์ของเต้มงคลกิจตัวเลขสุดท้ายของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยล้านบาทครับโอ้โหจะเอาฮาไปถึงไหนนะฮะอ่าไปดูกันเร็วๆเลยนะครับว่าคุณพี่เต้ ล้าน งบประมาณล้านห้าแสนสามหมื่นเนี่ย คุณพี่เต้จะใช้ทำอะไรบ้าง มันทำไมมันดับโอเคเอามามาดูกัน หนึ่งเงินทุนเจ้าบ้าน สามหมื่นหกพัน บาททุกครัวเรือน ใช้ เจ็ดแสนสองหมื่น ล้านครับ อ้างอิงฐาน ยี่สิบ ล้านครัวเรือน แจกแหลกประชานิยมแหลกครัวเรือนละ สามหมื่นหกพัน เงินพดุงเกียรติทหารผ่านศึก หนึ่งพัน บาทต่อเดือนประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ล้าน ลดค่าไฟพยุงค่าน้ำมันนะครับประมาณ ใช้ประมาณนะ ห้าหมื่น ถึง แปดพัน ล้านขึ้นกับราคาตลาดโลก นโยบายต่อไปปฏิวัติเกษตรกรรมแจกพันธุ์ข้าวคุณภาพหมื่นล้านบาท มาตรการต่อไปครับ ยุทธศาสตร์ความมั่นคงเชิงรุกครับพี่เป๊ปซี่สนใจไหมครับซื้อสิบหัวรบนิวเคลียร์เพื่อเอกราชไทยสองแสนล้าน
เลอะเทอะ โคตรเลอะเทอะโคตรเลอะเทอะเลยครับนโยบายเนี่ย
สองแสนล้าน บอกใช้งบประมาณลงทุน
ไอ้ความเป็นไปได้มันไม่ได้มีเลยครับ
นะของกระทรวงกลาโหม เบี้ยสูงผู้สูงวัยนะครับแจกแหลกเลย สามพัน บาทต่อเดือนใช้ประมาณ ห้าแสนสี่พัน ล้านบาทต่อปีคำนวณจำนวนผู้สูงอายุ สิบสี่ ล้านคนนะฮะนี่คือเนี่ยมีเท่านี้ครับของทางเลือกใหม่ นะ ซื้อหัวลบสิบล้านรวมทั้งหมดล้านห้าแสนสามหมื่น กกตดูซิกกตจะให้ผ่านไหมอ่ากกตจะวินิจฉัยยังไงจะวิเคราะห์ยังไงกับโครงการอย่างนี้นะครับมาบอกประชาชนด้วยนะครับว่าเราจะต้องให้การลงคะแนนกับเขาไหมแล้วเขาก็ออกไปเดินสายคุยทุกวันคุยชกชกกับทำอะไรเงี้ยนะเจรจากันนู่นนี่ซื้อหัวรบนิวเคลียร์ไปอวกาศไปดาวอังคาร ไม่ไม่เห็นอยู่เลยฮะในดาวอังคารมีไหมไม่มีนะ
คือคือพูดเอามันน่ะ
เออแต่เดินไปหาเสียงนะ
ในความเป็นไปได้มันไม่มีเลยแต่ว่าพูดเอามันแล้วก็ให้มันเป็นข่าวแล้วก็
ครับ
คุณมงคลกิจตอนเป็นสสลีลาก็คล้ายๆแบบนี้นะ ก็มีการไปท้าชกต่งชกต่อยอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ฮะ อ่า หลายคนไป
ก็เราก็จะเห็นครับช่วงหาเสียงเนี่ยนโยบายถ้าเป็นประชานิยมนี่มันก็ ถ้าพรรคใหญ่นี่ก็ไปกันเนี่ยครับจำกันได้นะดิจิตอลวอลเล็ต พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยไอ้เงินที่จะเอาเนี่ยครับคือมันมีแต่รายจ่ายไงพอพูดถึงรายได้เอามาจากไหนเนี่ย คำนวณอะไรกันแล้วก็ไปพูดถึงแบงก์ออมสินตอนนั้นจำได้นะครับแล้วในที่สุดเนี่ยมันก็มันก็ทำไม่ได้แล้วก็พอมาเป็นรัฐบาล มันก็สะดุดนะครับ และเที่ยวนี้ก็ยังพูดถึงเรื่องยี่สิบบาท ตอนที่เป็นรัฐมนตรีคมนาคมรับผิดชอบตอนนั้นนี่ ก็ยังเดินหน้ามันก็ยังทำไม่ได้นะแต่ว่าก็เป็นประเด็นที่หาเสียงสำหรับคนกรุงก็หวังว่ายี่สิบบาทนั้นจะได้คะแนนเสียงจากคนในกทมนะครับ
ครับ โอเคครับ
ก็มีเอฟ
อ่า
ซีมากันนี่โอ้โหหนุนกันหลายเบอร์ครับ
ขอบคุณฮะ ครับ
มีสิบเอ็ด สิบเอ็ดนี่พรรคอะไร
สิบเอ็ด
มีพูดถึงสิบเอ็ดนะครับมีพูดถึงสิบสาม แล้วก็ยี่สิบเจ็ดก็ของประชาธิปัตย์นะครับสามสิบเจ็ด ก็ของทางภูมิใจไทยนะครับ แล้วก็ยี่สิบเก้าของทาง อาจารย์ หมอวรงค์นะครับ ก็ เอฟ ซี เราก็มีหลากหลายครับคนที่ชุมพรก็บอกว่าไม่เอาคนสุราษฎร์ก็บอกเลือกรวมไทยสร้างชาติอยู่
ครับสิบเอ็ดคือพรรคเศรษฐกิจครับพี่ ครับ
อ๋อพรรคพี่รังสีนะครับ
อืมครับ
พี่รังสีเนี่ยแกอยู่ลำดับเก้า
ครับ
ลำดับสิบนะครับ แต่ไม่แน่นะ พอหลังเลือกตั้งแล้วเนี่ยแล้วถ้าคะแนนไม่ถึงพี่รังสีนะครับผมว่าคนที่อยู่บัญชีรายชื่อสี่ ห้า หก เจ็ดอะไรเนี่ยก็อาจจะ ลาออกเพื่อที่จะเปิดทางให้พี่รังสีเข้ามาเพราะว่ากติกาเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อเนี่ยถ้าหลุดออกไปเนี่ยครับเขาก็ขยับคนรองขึ้นมาอันนี้ก็อาจจะเป็นมองว่ามันอาจจะเป็นยุทธวิธีของพรรคเศรษฐกิจของพี่รังสีเนี่ยครับ ซึ่งก็เอามาจากพรรคเส้นได้นะตอนนั้นก็อยู่คุณคริสนะครับก็เป็นร่วมก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่มาก่อนแล้วก็กระแสของ พี่รังสีนี่ทั่วประเทศนะครับก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แต่อย่างที่เรียนท่านผู้ชมนะครับวันศุกร์นี้ครับสามสิบนี่แหละครับ รอดูนิด้าโพลก็จะเห็นตัวเลขในส่วนของ ภาพรวมนะครับ บัญชีรายชื่อเนี่ยเพราะว่าคะแนนที่นิด้าโพลออกมาเนี่ยครับอย่างที่ผมเคยเรียนนะครับปีหกหกก่อนเลือกตั้งสองสัปดาห์เนี่ยออกมานี่เขาเป๊ะเลยนะ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับกทมดู พรรคก้าวไกลตอนนั้นอยู่ที่ สามสิบเก้าเขาประเมินอยู่ที่สามสิบหก ของเพื่อไทยเขาประเมิน ยี่สิบเก้าออกมาเป๊ะยี่สิบเก้าเลยส่วนของรวมไทยสร้างชาติประเมินอยู่ที่สิบสองนะครับได้สิบสามเพราะนั้นวันศุกร์นี้ก็จะเห็นภาพของแต่ละพรรคเลยครับว่าสสบัญชีรายชื่อเนี่ยจะเท่าไหร่แต่ว่าพรรคประชาชนเองเขายังตั้งเป้าอยู่ที่สองร้อยนะครับสองร้อยห้าสิบ ดูแล้วยังไงเนี่ยไม่น่าเกินครั้งที่แล้วเพราะว่าบัญชีรายชื่อเนี่ยน้อยกว่าสามสิบเก้าครับถ้าดูจากนิด้าโพลที่ออกมาครับ
ครับ